ออกมาออกไปออกมาออกไปเรียนรู้ให้รู้เรียนรู้ให้รู้เรียนรู้จริงๆในโรงเรียนธรรมชาติมีวิชาธรรมชาติ ให้สนุกรู้ สนุกเรียน มีคุณมีเขามีเรามีฉันมีเธอเล็กจิ๋วเบ้อเร่อชีวิตสัมพันธ์ยิ่งใหญ่ ในโรงเรียนธรรมชาติมีวิชาธรรมชาติ สนุกเรียน พาธรรมชาติมาโชว์
ถ้าพูดถึงไลเคนไม่รู้ว่าจะมีใครรู้จักกับเจ้าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้กันบ้างหรือเปล่านะคะ
ไม่ค่อย รู้แค่ว่ามันจะเป็นสีสี
เป็นอะไรสักอย่างเกาะบนต้นไม้ครับ
ไลเคนก็คือเกิดจากราผสมกับสาหร่าย ก็คือมันเหมือนเอื้อประโยชน์กัน
จริงๆ แล้วไลเคนก็อยู่รอบๆตัวเราค่ะ เพียงแต่เราอาจจะไม่ทันได้สังเกต แล้วก็ที่สำคัญอาจจะไม่ค่อยมีใครรู้ว่าจริงๆ แล้วเจ้าไลเคนยังคอยช่วยตรวจสอบคุณภาพอากาศให้เราอยู่อีกด้วยค่ะ เริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ไลเคนคืออะไร หน้าตาเป็นแบบไหน ทำหน้าที่ตามธรรมชาติยังไงบ้าง ธรรมชาติมาโชว์วันนี้จะพาไปทำความรู้จักพร้อมๆกันค่ะ โดยมีอาจารย์ป๊อตเวชศาสตร์พลเยี่ยม ผู้เชี่ยวชาญด้านไลเคนจากหน่วยวิจัยไลเคนมหาวิทยาลัยรามคำแหง จะเป็นคนพาพวกเราไปเรียนรู้กัน โดยใช้พื้นที่สวนศรีนครเขื่อนขันธ์บางกระเจ้า สวนสาธารณะใกล้กรุงเทพ เป็นจุดเรียนรู้วันนี้ค่ะ
อ่ะเด็กๆครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนวิชาไลเคนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่สอนไลเคนก็คือครูป๊อตนะครับ แต่ครูอยากจะรู้หน่อยว่าเด็ก ๆ แต่ละคนที่มาเรียนวันนี้ชื่อว่าอะไรบ้าง
และนี่ก็คือเพื่อนของเราที่จะมาทำความรู้จักไลเคนไปด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ นานา จัสติน จัสมิน บีม แล้วก็คินค่ะ จะทำความรู้จักไลเคนก็ต้องเตรียมอุปกรณ์กันก่อนค่ะ นี่ค่ะ ดินสอสมุดบันทึกแว่นขยาย ออกนอกบ้านแบบนี้ กระติกน้ำแล้วก็หน้ากากอนามัยอย่าลืมนะคะ
ขอถามหน่อย พวกเรามาเรียนไลเคน เคยเห็นไลเคนมาจากที่ไหนบ้าง
หนูเคยเห็นจากต้นไม้ตรงบ้านค่ะ
ในบ้านเลยเหรอ
หนูรู้ตรงหน้าบ้านหนู
กำแพง
หนูรู้ว่ามันชื่ออะไร
รู้ชื่ออะไรครับ
ต้นสีตังค่ะ
ผมเห็นแต่ในอินเทอร์เน็ต
ต้นสีตรังมีไลเคนชื่อว่า
ไม่รู้
แล้วหนูเจอที่ไหนนะครับ
กำแพง
กำแพงทำจากอะไรครับ
ปูน
ปูนคอนกรีตเนาะ แล้วหนูเคยเจอไหม
ผมไม่เคยเจอเลย
ยังไม่เคยเจอเลยจัสมินเคยเจอที่ไหนครับ
บ้าน
ที่บ้านเป็นไลเคนที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เขาเรียกว่าไลเคนนะ ไม่ใช่ไลเคนแบบเป็นหมาป่าไม่ใช่นะ
ว้า
เด็กๆทั้งบ้านล่ะคะ คิดว่าตัวเองเคยเห็นไลเคนจากที่ไหนกันมาบ้างคะ
เจอที่ไหนก็ตามทีนะครับครูบอกได้เลยว่าอาจจะเป็นไลเคน อาจจะเป็นไลเคน หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้เพราะว่า เราแค่คิดว่ามันเป็นไลเคนแต่ คำว่าไลเคนมันมีความหมายของมันหนูรู้ไหมครับว่ามันเป็นไลเคนเพราะว่าอะไรทำไมถึงเรียกว่าเป็นไลเคนอ่ะให้คิดให้คิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
นั่นน่ะสิคะ อาจจะใช่หรือไม่ใช่ แล้วที่ใช่ต้องเป็นแบบไหนคะ
เป็นภาษาหร่ายผสมราหรือเปล่า
นี่คนนี้ไม่เคยเห็นเลยว่าไลเคนเป็นยังไงแต่ตอบได้ว่าไลเคนคืออะไรครับ
สาหร่ายผสมรา
สาหร่ายผสมกับราสาหร่ายกับรามาอยู่ด้วยกัน
กับไลเคน
ก็กลายเป็นไลเคนหรือว่าเท่ากับไลเคน
ยังไม่รู้รูปร่างเลย
ยังไม่รู้เลยว่ารูปร่างเป็นยังไง
สีเขียวขาวๆหนูขอคิดว่าเป็นไลเคนเลยละกัน
อาจจะใช่เนาะสีเขียวขาวๆอาจจะเป็นไลเคนก็ได้ อาจจะเป็นราอย่างเดียวก็ได้
ราอย่างเดียว
อาจจะเป็นสีที่ใครมาแต้มไว้ก็ได้
มีทั้งราทั้งสาหร่าย ทั้งสีเขียวแล้วก็สีขาว ตกลงว่าเจ้าไลเคนเป็นยังไงกันแน่ ตามไปดูกันต่อค่ะ
ไลเคนเนี่ยจริงๆแล้วเขาอยู่รอบตัวเรานี่แหละนะครับแค่เราให้รู้ว่าเราจะพบได้ที่ไหนแล้วเราจะรู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงโดยใช้อุปกรณ์ของเราคือแว่นขยายเนาะดังนั้นครูถึงอยากจะให้พวกเราได้รู้จักไลเคนจากการส่องดูด้วยตัวเอง แล้วครูจะสอนว่า วิธีการที่จะรู้ว่า อันนี้คือไลเคนจริงๆเราจะได้มั่นใจมากขึ้นเนาะ
งั้นครูบอกทีว่าเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นไลเคนอันไหน
คำตอบคือ เราจะรู้ไงว่าอันไหนเป็นไลเคนอันไหนไม่ใช่ไลเคนคำตอบคือ
เห็นผสม
รากับสาหร่าย
รากับสาหร่าย หนูก็ต้องสังเกตให้ได้ว่าอันไหนคือราอันไหนคือสาหร่ายปกติแล้วสาหร่ายควรจะเป็นสีอะไรครับเมื่อกี้เราเห็นมาแล้ว
เขียว
ถูกต้องเลยปรบมือให้ตัวเองสาหร่ายจะเป็นสีเขียวราควรจะเป็นสีอะไรครับ
ขาว
ควรจะเป็นสีขาวสีอื่นได้ไหม
ไม่ได้ ก็มี
สีอื่น ก็ได้เนาะก็ได้ตอบว่าก็ได้ก่อนนะ
แต่สีที่เยอะที่สุดคือสีขาว
ใช่แต่สีที่เยอะสุดคือสีขาวนะครับราส่วนใหญ่เป็นสีขาวๆเนาะ อันเนี้ยแบบเนี้ยหนูเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็น
หนูจับได้หนูจับได้จับได้
มันคือ
หนูจัสมินมาจับดูดิ
เหมือนหมูหยองอะ
จับดู
หมูหยอง
มันคือไลเคนเนี่ย
มันเหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนอะไรเอ่ย
หมูหยอง
เป็นอย่างที่อาจารย์ป๊อตบอกนะคะ ไลเคนเกิดจากรากับสาหร่ายมาอาศัยอยู่ร่วมกัน โดยเจ้าราก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นบ้านให้กับเจ้าสาหร่ายอาศัยอยู่ เจ้าราจะคอยปกป้องสาหร่ายจากแสง UV ส่วนเจ้าสาหร่ายก็จะคอยดูแลเจ้ารา โดยการสร้างอาหารให้เจ้าราเป็นการตอบแทน ต่างดูแลต่างพึ่งพาอาศัย เอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันแบบนี้ไม่มีวันแยกจากกันค่ะ
หนูเคยเห็นไลเคนแบบนี้
ที่ไหนเห็นที่ไหน
ที่บ้านหนูแหละ
เป็นไปได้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 หนูเห็นที่ไหนครับ
ที่บ้านเลย
บ้านอยู่ที่ไหนครับ
นนทบุรีครับ
นนทบุรีเดี๋ยวครูว่าอาจจะไม่ใช่ไลเคน เพราะว่าไลเคนพวกนี้จะชอบอากาศบริสุทธิ์
ใช่เราเจอบ่อย
เจอบ่อยด้วย <laughs> ที่นนทบุรีจะมีสวนผลไม้ใช่ไหมครับ
ทำไมข้างหลังสีดำ
นะ ใบแบบนี้เนี่ยถ้าเราตัดแล้วส่องใต้กล้องจุลทรรศน์หนูรู้จักกล้องจุลทรรศน์ไหม
กล้องโทรทัศน์นั้นเหรอที่วิทยาศาสตร์เขาใช้
ใช่ครับ ใช่ใช่ที่นักวิทยาศาสตร์เขาใช้
ยืนคุยนานชักจะเมื่อย แต่ข้อสงสัยก็ยังไม่หมด เพื่อนของเราก็เลยขอนั่งคุยกันต่ออีกหน่อยค่ะ
ครูขอถามหน่อย
ครับ
แล้วถ้าไลเคนอยู่ด้วยกันระหว่างรากับสลายแบบนี้แล้วเนี่ยเขาจะ มีหน้าตาเป็นยังไง นี่เลยหน้าตาของไลเคนเปลี่ยนรูปแบบตัวเองออกไป
ลดรูปร่าง
แตกต่างจาก รูปแบบเดิมอย่างสิ้นเชิง ก็เลยมีไลเคนอยู่หลายแบบนะครับ หลายแบบเลยเดี๋ยววันนี้ครูจะให้พวกเราได้จำสักหน่อยหนึ่งว่าไลเคนมีแบบอะไรบ้าง
ตัวอะไรอ่ะ
เอาแค่ 3แบบ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เมื่อเจ้ารากับสาหร่ายมาอาศัยอยู่ร่วมกัน ก็จะรวมร่างเกิดเป็นไลเคนรูปแบบต่างๆมากมาย วันนี้อาจารย์ป๊อตให้เพื่อนของเราทำความรู้จักกับเจ้าไลเคนตามรูปแบบการเติบโต 3 กลุ่มแบบนี้ค่ะ กลุ่มแรกเรียกว่าไลเคนคลัสโตสค่ะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะก็จะเป็นฝุ่นผงด่างๆดวงๆ หรือว่าคล้ายรอยคราบ ยึดติดแน่นอยู่กับพื้นที่อาศัยเอาออกไม่ได้ เป็นไลเคนกลุ่มที่พบได้มากที่สุด แล้วก็มีความหลากหลายมากที่สุดเช่นกันค่ะ สามารถเติบโตได้ทุกบริเวณของโลก แม้แต่ในบริเวณที่มีมลพิษทางอากาศสูงค่ะ กลุ่มที่ 2 คือไลเคนโฟลิโอสค่ะ กลุ่มนี้รูปร่างหน้าตาของเจ้าไลเคนก็จะคล้ายกับแผ่นใบ ยึดติดอยู่กับพื้นที่เกาะอาศัยกันแบบหลวมๆ สามารถหลุดออกได้ค่ะ ไลเคนกลุ่มนี้มีความหลากหลายน้อยกว่าเจ้ากลุ่มไลเคนคลัสโตสค่ะ ความทนทานมลพิษก็น้อยกว่า ดังนั้นอาจจะเจอเจ้าไลเคนโฟลิโอสได้ยากกว่ากลุ่มฝุ่นผง หรือว่าไลเคนคลัสโตสนั่นเองค่ะ กลุ่มสุดท้ายหาเจอได้ยากที่สุดค่ะ เพราะเป็นกลุ่มไลเคนที่ชอบอากาศดี อ่อนไหวต่อมลพิษมากๆ กลุ่มนี้เรียกว่าไลเคนฟลูติโคสหรือไลเคนเส้นสายค่ะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเส้นสายหรือว่าเป็นพุ่ม ยึดเกาะอยู่กับพื้นที่เกาะอาศัยแบบนี้ ใครอยากเจอเจ้าไลเคนกลุ่มนี้ ก็ต้องลองดูบริเวณยอดดอย เขาสูงๆ หรือว่าที่อากาศบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ ทำความรู้จักกับรูปร่างหน้าตาของเจ้าไลเคนกันพอสมควรแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาไปสำรวจของจริงรอบๆพื้นที่กันแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าสวนสาธารณะแบบนี้จะมีไลเคนแบบไหนกลุ่มไหนกันบ้าง ตามไปดูกันค่ะ
เด็กๆครับลุกลุกลุกเก็บของใส่กระเป๋าเก็บของใส่กระเป๋า
เอาผมไม่เก็บผมมีหมวกพิเศษ
เก็บของใส่กระเป๋าเลยครับเดี๋ยวเราจะไปดูไลเคนแบบเป็นคู่นะครับแบบเป็นคู่ต้องใช้คำว่าคู่เยอะๆเพราะว่าไลเคนเกิดจาก ราและสาหร่ายมาเป็นคู่นะครับมาเป็นคู่ จัสมินจับคู่กับนานา
ออกมาออกไป ออกมาออกไปเรียนรู้ ให้รู้เรียนรู้ ให้รู้เรียนรู้จริงๆ ในโรงเรียนธรรมชาติ
คุณครูดูนั่นสิ
ไหนหนูชี้ดิเดินไปดู
นี่คืออะไร
นี่คือ ไลเคน
มอสทำอะไรอยู่
อุปกรณ์ของตัวเองครับออกมา
โอ้อาหวา
ใช่ไลเคนแบบแผ่นใบหรือเปล่า
ลูกขอทบทวนก่อนพวกเราคิดว่าอันนี้คือไลเคนแบบไหนครับระหว่าง 1 แบบครัสโตสฝุ่นผง
แผ่นใบ
แบบโฟลิโอสครับ
2 แบบแผ่นใบ foliose 3แบบเส้นสาย
โฟลิโอสครับ
อันนี้คือ foliose หรือว่าแบบแผ่นใบจะมีลักษณะคล้ายๆกับใบไม้บางทับอยู่บางแบนทับอยู่ บนต้นไม้ใช่ไหม จับได้ครับจับได้หนูจับได้แต่ดูก่อนนะ
เหมือนตะไคร้อ่ะ
จับแล้วจะมีผงติดมาที่มือตัวเอง
ไหนอ่ะอ๋อจริงๆด้วย
เห็นไหม ผงอันนี้ก็คือโครงสร้างสืบพันธุ์ของเขา
ทำไมผมไม่มี
มีแต่หนูมองไม่เห็นหนูต้องใช้แว่นขยายส่องดูเอาลองแตะแล้วก็มาส่องดูแตะแล้วมาส่องดูครับเห็นไหมครับเป็นเม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆสีเขียวๆคือสาหร่ายนั่นเอง
เห็น
ครูขอถามหน่อย
ครับ
ใบใหญ่ๆนี้หน้าตาเหมือนไลเคนอันไหนอันที่หนึ่งหรือที่สอง
หนึ่
สอง
หนึ่งหรือสอง
ง
สอง
อันนี้ครับ
พิสูจน์ครับพิสูจน์โดยการส่องดูเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟัง ถ้าเป็นอันที่หนึ่งนะครับจะมีผงฟูเป็นเม็ดเม็ด ก้อนๆเป็นก้อนๆถ้าเป็นแบบที่สอง
เหมือนมีมดมาเอาไข่ไว้ตรงนี้เด้อ
ผงฟูกระจายปนไปหมดเลย
มีเม็ดสีขาวๆเด้อ
ลองส่องดูครับลองส่องดูว่าเป็นเม็ดเม็ดก้อนๆหรือว่าเป็นแบบกระจายกระจาย
เม็ดก้อนๆเม็ดก้อน
เม็ดก้อนๆถูกต้องเลยครับเม็ดก้อนๆคือต้องเป็นแบบที่หนึ่งมีชื่อว่าริ้วแพรนี่คือไลเคนที่ชื่อว่าริ้วแพร
เจ้าไลเคนริ้วแพร เป็นไลเคนกลุ่มโฟลิโอสหรือเรียกว่ากลุ่มแผ่นใบนะคะ ดูหน้าตาชัดๆเป็นแบบนี้ค่ะ ผืนใบเป็นสีเขียวเทาหรือเขียวตองอ่อน ติดหน้าไปกับพื้นที่เกาะ ใบเบียดกันแน่น บีบนูนขึ้นเป็นลอน ดูคล้ายๆกับผ้าแพรยับย่นแบบนี้ค่ะ ยังจำกันได้ไหมคะ ไลเคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มทนทานมลพิษ แต่ไม่มากเท่ากับกลุ่มคลัสโตสหรือว่ากลุ่มฝุ่นผงนั่นเองค่ะ
ที่นี่มีไลเคนที่ชื่อว่าสาวน้อยกระโปรงบานบางคอกแบงคอก
ไหน
อยากจะให้หนูๆช่วยหาหน่อยว่าอันไหนคือสาวน้อยกระโปรงบานบางกอก เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังว่าหน้าตาเป็นยังไง
ผมเจอแล้ว
ขอบยกมีเส้นสีขาวใต้ขอบ
มีเส้นสีขาวใต้ขอบ
เอาส่องดูส่องดู
มีฝุ่นผงบนผิว
สีออกเทาๆไหนเจอหรือยัง
ใช่นี้หรือเปล่า
ถูกต้องเก่งมากนี่คือสาวน้อยกระโปรงบานบางกอก
เจ้าไลเคนกลุ่มสาวน้อยกระโปรงบานบางกอกก็เป็นไลเคนกลุ่มแผ่นใบเช่นกันค่ะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ ใบขนาดเล็กขอบใบหยักละเอียดแผ่พลิ้วบานเหมือนกระโปรง ตัวใบเผยอขึ้น ไม่ติดแนบไปกับพื้นเกาะ ชอบที่ค่อนข้างชื้น ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่ไม่ทนมลพิษ ยกเว้นชนิดที่พบที่กรุงเทพ กลุ่มนี้ค่อนข้างทนทานมลพิษค่ะ
เดี๋ยวครูจะถามต่อ ที่นี่มีไลเคนที่เป็นแบบฝุ่นผงที่ชื่อว่า ไฝพระอินทร์ใครจะเป็นคนแรกที่เจอไฝพระอินทร์เดี๋ยวครูจะอธิบายฟังว่าหน้าตาเป็นยังไง คำตอบที่หนึ่งก็คือเป็นคลัสโตส ฝุ่นผงอันที่สองมีผลสีดำๆมีจุดสีดำๆ
นี่
มีจุดสีดำ
ชัดเลยอันนี้ชัดเลย
ๆอ้าว
ตรงนี้ชัดเจน
ไหนไหนไหน
ตรงนี้ชัดเจน นี่ผมเจอแล้วครับ
เดี๋ยวครูจะไปดูว่าเป็นไฝพระอินทร์จริงูไหม
ไลเคนสีชมพ
ดูอันที่หนึ่งคือเป็นคลัสโตสจริงไหมนะครับ ไหนเอ่ย
ของผมแบบนี้
ถูกต้องครับ
เจ้าไลเคนไฝพระอินทร์หน้าตาชัดๆเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นไลเคนกลุ่มคลัสโตสหรือว่าฝุ่นผงด่างดวงนะคะ สีเขียวอมเทาผืนไลเคนแตกเป็นร่องร่างแห ผิวดูขยุกขยุย มีผลกลมนูนสีดำด้าน ดูเผินๆคล้ายกับเม็ดไฝแปะอยู่บนแผ่นไลเคน แล้วก็แน่นอนค่ะ กลุ่มนี้ทนทานมลพิษได้ดี อยากเจอเจ้าไฝพระอินทร์ก็หาได้ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ
อ่าฮะเก่งมากมีผลสีดำจุดนี้คือผลของไลเคน ผลของไลเคน เหมือนกับผลไม้หนูๆผลไม้นี่มีไว้ทำอะไรครับ
กิน
เอาไว้กินถูกต้องเอาไว้ทำอะไรบ้างต้นไม้มีผลไว้เพื่อ
เอาไว้ปลูกต่อไปเรื่อยๆ
เอาไว้สร้างเมล็ดเพื่อขยายพันธุ์ใช่ไหมครับ
ใช่
ไลเคนก็มีผลของตัวเองเหมือนกันโดยผลของไลเคนเนี่ยจุดดำๆเนี่ยจะมีคล้ายๆกับเมล็ดอยู่ข้างใน ซึ่งเมล็ดของไลเคนเขาจะเรียกว่าเป็นสปอร์
สปอร์
นะครับ ถูกต้องเลย
อ๋อหนูรู้
ฮะ
มันจะลอยไปตามอากาศ
ถูกต้องเลย ไลเคนสืบพันธุ์โดยใช้
สปอ
สปอร์
เดินสำรวจกันมาพักใหญ่ อาจารย์ป๊อตก็เลยให้เพื่อนของเราพักจดบันทึกสิ่งที่เจอกันก่อนค่ะ เด็กๆทางบ้านอย่าลืมบันทึกไปพร้อมกับเพื่อนของเรานะคะ ส่วนใครดูแล้วอยากจะลองออกไปสำรวจดูบ้าง จบรายการแล้วลองดูนะคะ เจอไลเคนหน้าตาแบบไหน จะได้รู้ว่าตอนนี้แถวๆบ้านของเราคุณภาพอากาศเป็นยังไงค่ะ
ชอบกิจกรรมตอนสำรวจตอนที่จะหาตรงต้นไม้จะเจอไลเคนหลายอย่างมากครับ
ครูป๊อตจะให้ไปเดินไปเลย เดินไปดูว่าต้นนี้มีไลเคนไหมต้นนู้นมีไลเคนไหม แล้วมีพันธุ์อะไร ไลเคนก็จะมีอยู่3ชนิดคิงก็เจอทั้งหมด3ชนิดเลย แบบใบแบบเส้นสาย แล้วก็แบบฝุ่นผง
หลังจากรู้จักไลเคนทั้งแบบตาเปล่าแล้วก็ลองส่องด้วยแว่นขยายดูแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลามาดูกันชัดๆ ลึกๆ ผ่านกล้องจุลทรรศน์กันบ้างค่ะ มาดูกันนะคะว่าหน้าตาจริงๆของเจ้าไลเคนจะเป็นยังไงกันแน่ ตามไปดูกันค่ะ
เมื่อเช้าเรารู้จักไลเคนในภาคสนามแล้วทีนี้เราก็มารู้จักไลเคนในห้องปฏิบัติการ เพื่อที่จะ นำไปสู่การจัดจำแนกไลเคน เมื่อเช้าบอกว่าไลเคนเกิดจาก
สาหร่ายผสมรา
สาหร่ายกับราอยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ นี่เลยถ้าเวลาเราเอาไลเคนมาส่องกล้องนะครับ เราจะเห็นแบบนี้ ก็คือ สีเขียวๆที่เห็นคือชั้นของ
สาหร่าย
สาหร่ายนะครับตอนนี้อยู่ในกล้องนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูนะ แล้วก็สีเทาๆที่เห็น ก็คือชั้นของ รา รามีหน้าที่อะไรเอ่ยใครจำได้บ้าง
ปกป้องสาหร่ายจากแสง UV
คุมสาหร่ายแสงแด ด
จากแสง UV ปกป้องสาหร่ายจากแสง UV แล้วสาหร่ายล่ะมีหน้าที่อะไร
ทำอาหาร
สาหร่ายมีหน้าที่แบ่งสารทำอาหารแล้วก็แบ่งสารอาหารให้ราด้วย
แบ่ง
เอาเก่งมากเลย ก็คือสาหร่ายสร้างอาหารจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง แล้วก็แบ่งอาหารบางส่วนนั้นให้กับราด้วย ทั้งสองอย่าง
แล้วราเหรอครับ
อะไรนะครับ
มันกินรากับสาหร่ายมันกินอะไรครับ
สาหร่ายก็กินอาหารที่ตัวเองสร้างขึ้นมา
แล้วราล่ะครับมันกินอะไร
ราก็ได้อาหารจากการกินราได้อาหารจากการที่สาหร่ายแบ่งมาให้ ทั้งสองอย่างก็อิ่มด้วยกันใช่ไหมครับ ก็เลยสร้างเป็นไลเคนขึ้นมา แบบนี้นี่ดีไหมอยู่ด้วยกันแบบนี้
ด
ดีนะคีรับ เอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน ทีนี้ก็มาดู ถ้า เราเอาไลเคนมาส่องกล้องแบบนี้ เราจะเห็นหน้าตาชัดเจนขึ้น
ไม่กดเห็นร้อยเหรียญไหม
หนูมองเข้าไปลึกๆจะเห็นสาหร่าย
อย่างที่อาจารย์ป๊อตบอกนะคะ ไลเคนเกิดจากรากับสาหร่ายมารวมกัน โดยไลเคนแต่ละชนิดก็จะเกิดจากราชนิดที่แตกต่างกันค่ะ ดังนั้นการดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ก็จะทำให้เราเห็นสปอร์ของเจ้าราในไลเคนได้ชัดเจน แล้วก็จำแนกได้ว่าเป็นไลเคนชนิดไหนนั่นเองค่ะ
นี่คือผลของไลเคน ถ้าเราตัดแล้วมาส่องใต้กล้องจุลทรรศน์ตัวนี้ เราจะเห็นว่าโครงสร้างข้างในเนี่ยมี สปอร์อยู่
สปา
สปอร์ที่อยู่ในผลนี้นะครับ สปอร์ของไลเคนแต่ละชนิดก็จะมีความแตกต่างกัน เราก็จะใช้สปอร์นี่แหละ เป็นข้อมูลในการจำแนกไลเคนแต่ละชนิดออกจากกัน ไลเคนร้อยเหรียญต่างจากไลเคนไฝพระอินทร์ตรงที่ร้อยเหรียญ ผลสีใสเมล็ดสีใสหรือว่าสปอร์สีใส ไฝพระอินทร์สปอร์สีน้ำตาล
หนูเริ่มเห็นสีแดงๆแล้วค่ะ
ใช่เลย เริ่มเห็นแล้ว เห็นแบบนี้บ้างไหมครับที่เป็นสีเทา
ไม่เห็นค่ะผมเห็นสีเทาๆ
ๆครับ แล้วก็มีแบบนี้ใช่ไหม
แดง
หนูเห็นสีแดง สีอะไรอีก
สีเทาด้วย
สีเทาด้วย
ไหนขอดูอีกรอบนึงมี
ผมก็เห็นเหมือนมี
อานานาเข้ามาดู
น้ำหยดๆด้วยอะครับ
เห็นสีอะไรครับ
เห็นแดงเทาเหลืองๆแล้วก็จุด
มีแดงเทาเหลืองแล้วก็มีจุดด้วย
ๆดำๆ
อ๋อค้ำๆดำๆด้วย ถูกต้องเลยครับ ถูกต้องเลย เพราะว่าสีแดงที่เห็นก็คือสีของเปลือกไม้ที่มันติดมาด้วย
สีของเปลือกไม้
สีเทาๆที่เราเห็นแล้วก็มีลักษณะแบบนี้ อันนี้คือสปอร์เลยแล้วนี่แหละคือสปอร์ของไลเคน
อ๋อ
นะครับ ซึ่งสปอร์ของไลเคนที่สร้างสปอร์หน้าตาแบบนี้เนี่ยมีอยู่ไม่กี่ชนิดหรอกนะครับ
หนูเห็นแดง
แดงแล้วก็
เทาเทา
เข
เทาๆ
แล้วก็เหลืองเหลือง
มีเหลืองๆด้วย
แล้วก็จุดจุด
มีเขียวเขียว
มีจุดๆด้วยเหมือนเพื่อนเลย
ยิ่งดูก็ยิ่งเห็นความแตกต่าง รูปร่างของสปอร์ในไลเคนแต่ละชนิดไม่เหมือนกันเลยนะคะ อาจารย์ป๊อตบอกว่าอนาคตใครที่สนใจเรื่องไลเคนก็ต้องฝึกจดจำรูปร่างหน้าตาของเจ้าสปอร์ ฝึกบันทึกเอาไว้เพื่อจะได้รู้จักเจ้าไลเคนให้มากขึ้นค่ะ
ใครมีคำถาม
แล้วมดหรือปลวกมันกินไลเคนได้ยังไงคะมันกินยังไง
เขาก็ เวลาไลเคนอยู่ตาม ต้นไม้แบบนี้นะ
เขาก็จะใช้
เขาก็จะใช้ฟันของเขาเนี่ยค่อยๆแทะแทะแทะกิน
จริง
ครับแทะแทะกิน
มันก็จะหมดตัดแล้ว
ก็ไม่หมดหรอกครับยังไงไลเคนก็เยอะกว่าอยู่แล้ว
กว่าจะมีไลเคนกี่ปี
กว่าจะมีไลเคนต้องใช้เวลากี่ปีใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ไลเคนโตช้ามากเลย กว่าจะมีไลเคนได้เนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยอาจจะมีตัวกระจิ๋วเดียว อย่างน้อยเลยนะครับต้องใช้เวลาถึง5ปีถึง10ปีกว่าที่ไลเคนจะมาเติบโตได้ ถ้าเรามีการปรับสภาพแวดล้อมก็คือมีการปลูกต้นไม้ นะแล้วเราจะเห็นไลเคนได้หลังจาก5ปีถึง10ปี แล้วไลเคนจะอยู่ได้ยาวอีกหลายๆร้อยปีเลยนะครับ
มันโตช้าแต่มันอยู่ได้นาน
มันโตช้า
โตช้าแต่อยู่ได้นานถูกต้องเลยเชิญครับถามว่าไง
ว่าคือไลเคนอยู่ได้กี่ปีคะ
ไลเคนอยู่ได้กี่ปี <coughs> มีข้อมูลบอกว่าไลเคนอายุยืนแค่ไหน 9,000 ปี เป็นไลเคนที่อยู่ในขั้วโลกใต้ ในที่ที่มีน้ำแข็งปกคลุม
ถึงว่า
ที่อากาศหนาวเย็นเพราะว่าเขาโตช้าๆแต่โตนานๆ 9,000 ปีนะครับคืออายุของไลเคนที่มีการค้นพบ
นี่เป็นเพียงบางส่วนของเรื่องราวของเจ้าไลเคนเท่านั้นนะคะ ไลเคนยังมีหน้าที่ตามธรรมชาติอีกมาก และมนุษย์ก็ยังใช้ประโยชน์จากไลเคนอีกมากมายเช่นกัน นอกจากใช้เป็นเครื่องมือบอกคุณภาพอากาศ บางประเทศก็ใช้ไลเคนเป็นอาหาร เป็นยารักษาโรคอีกด้วยนะคะ และอย่างที่อาจารย์ป๊อตบอกค่ะ ไลเคนอยู่รอบๆตัวเรา จบรายการแล้วอย่าลืมออกไปสำรวจดูกันค่ะ ใครเจอไลเคนแบบไหน เขียนมาบอกกันตามเพจรายการที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะคะ กลับมาพบกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติแบบนี้ได้ใหม่ สัปดาห์หน้ากับธรรมชาติมาโชว์ค่ะ
ออกมา ออกไป ออกมาออกไปเรียนรู้ ให้รู้ เรียนรู้ ให้รู้เรียนรู้จริงๆ ในโรงเรียนธรรมชาติ มีวิชาธรรมชาติ ให้สนุกรู้ สนุกเรียน มีคุณ มีเขา มีเรา มีฉัน มีเธอ เล็กจิ๋วเบ้อเร่อชีวิตสัมพันธ์ยิ่งใหญ่ ในโรงเรียนธรรมชาติ มีวิชาธรรมชาติ สนุกเรียน พาธรรมชาติมาโชว์